ปล่อยเจ็ดเจ็ดแปดแปดยังล่ะ
สบายดีพี่น้องปองไปสุขุทุกคนนะมากินข้าวพี่น้องเอ้ย อ่า มากินข้าวกินน้ำยังนี่สมบัติไปนี่
มันสะบัดเฮานะไปว่างรถก็ได้ว่าง
อืม วางรถเด้อ บ่หายเดี๋ยวว่าเงินล้าน
เออบ่หายดอก
รวมไปอีกแล้ว
อืม อ่ะตอนนี้ทีมงานก็กำลังกินข้าวกินปลานะท่าน
ครับผม ยืนอยู่ตรงนี้มาต้องห้ามไม่เม
เอาสองคนนี่กินใส่
สองคนก็กินอยู่นี่แหละ
มากินน้ำกันนะมามา
กินอยู่หันละกินน้ำกันละมา
อืม
พยพให้ดอก ดูดิได้อยู่
หรือขยับไปนั่งตักกันก็ได้
อืม
เกรงใจเนี่ยล่ะนะ
ไปแล้วนั่งแล้วเนาะ
นั่งในใจก็พอ
โตนะกินอิ่มแล้วเข้าใจอยู่บ่โตอิ่มแล้วโตนะ นี่มองที่ของโตนะ โตสมควรอยู่มองนี่
อันเงียบนะ
เอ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 เปิดพุ่งช่อ นาย
สมใจแล้วเนี่ยมาหาเพิ่นนะ อืมสมใจ
ตักเตเต
มาเด้อมาเด้อ
นั่งโดยได้แทน
นั่ง
เอามานะ
นี่มานั่งคือ
นี่ไอ้นิดนั่งนี่เจ้านั่งนี่ตาไนนั่งนี่
วางดำ บ่บ่กินเนื้อ บ่เอาสินะ
เจ้าเลยครับ
มามาจัดระเบียบแล้ว
กินเนื้อหนูนั่งนี่
โอ้คิดว่านั่งกันไป
อืม
เอาเห็นนั่ง
แซ่บกินแซ่บขนาด แซ่บนานรับเสานี่สิบอกเจ้าเด็ก ขอกินข้าวน้ำลูก
ให้ผู้จัดการจัดการระเบียบอ่ะ
ผู้จัดการระเบียบ
ไอ้นิดนี่นั่งเจนี่
นั่ง
แล้ว
บัว
นั่งผมเลย
ที่แก
คอยนั่งอยู่นี่
บัว
อ่ะเห็นบ่เออนี่ขอนั่งนี่
เออ
คุณจะเขียนป้ายไว้ได้นะ
เขียนป้ายไว้เบิดอะไร
มามามาเกินเกินมามา
ข้างเจ้าอ่ะ
เออ
นี่ผัวนั่นน่ะ ตั้งนี่เกินท้องเด้อ
เอาเอาขึ้นมาขึ้นมา
ขึ้นมา
อันนี้มีดเอาเด้อนี่มีด
เออ
มาขึ้นมาเลย
ไอ้แทน
กับข้าววันนี้ก็มีหลายอย่างนะท่านโอ้มีอย่าง
นี่ยังล่ะ
แดกบวง
หลักคือเตียนฮอลกา
เด็กบวงเต้น
มีลาบก้อย
เอาวิทย์วิทย์
เอาขึ้นมา
ส้มตำ
บ่ทัน
แมงกีซอน
เอานี่
นะครับ
เอา
เออยายมิวนิกเอามา
เอาเกรงใจนะแม่ ไม่ต้องเกรงใจ
รวมกันกินนะท่าน
ครับผม
เออ
เบิ่งกล้องให้แน่
ครับผม
ส่วนทีมงานเราก็
ยิงบางกองนั่งมาบอก
บ่เป็นหยังดอก
มัวเป็นหยัง
เอา กินข้าว พี่น้องเอ้ย แซ่บๆน้ำกัน อืม
กินกับปลา
อืมตำกุ้งด้วยอืม
กับถึง
อาหารเนี่ยอืม
อืม
อืมขนาดหาเม็ดเพชรขนาด
นั่นแหละ อืมมากินในเนาะ
พอไปอยากตำร้ายแต่มาหงยามันบ่หมด
พอดีแซ่บ
ทำมีแล้วกำลังดี
อืมยกเขือ มาผ่าให้
เกลือ
จะฉันกล้ากิน
อย่าไปหาอะไรมันจะกินบ่หมดนะน้อง
บอกโอเคอืม
เอาไปของมันยิบเอาเอา
หยุดเลย
จะเป็นบริการดีใช่เนาะอันนี้ก็ได้
อืมเอากิน
อืม อืม
ที่มันจะล้มแต่เหล็กนะลูก
อืมมันเป็นเล็กถอดเล็กไปความแล้ว
อืม
ไอ้นิดเอาน้ำมาให้หนู
เรียบร้อย
โตนะอย่ากวนหมูโตนะไปแก้พุ่น
เดิมได้อันเดิมนะ
อืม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 
ไปไปแก้พุ่น
อืมอืม
จะเป็นมีเงินกินบ่ถึงได้มีเด้อ
กินนะ
นี่ไง
เรื่องเดียวนะ กินได้
อย่าอายได้เอานี่
กินข้าวไง
กินได้มันยินนะ
อืม
ประชุมก็ได้
ทำดีกว่า
อืมอร่อยจังเลย
โอ้ยหาเม็ด
แซ่บส้มตำ
แค่ต้มดำ
จะนะ
โอ้
ดูเลยกินกับผัดหมี่อ่ะกินกับอันลวกหมี่เนี่ยสุดยอด
อืม ตำเองเผ็ดเอง
หาเม็ดนึงเนาะ
อืม
กินหลายๆนะ
เออยับ
เออนับแล้วที่บ้านกินกัน
ยับไปยังไง อิ่มซ้ำพอดีจุกเลยแหละอิ่มเลย
ไม่ได้กินต้นไผ่เพชรงับเจ้างับแล้วมันนี่แหละ
มาหลัง
ที่ละการมาสอง
หืม
เอากินเด้อตำหุงมันบ่หมดเด้อมันเผ็ดอดเอา
หยิบไปหรอก
ชิมตาข้าหามป่ะ ชิมเก็บ
ก่อน หัวจักรจันทร์เนาะ ตำจักรจันทร์กินกับปนเนาะ
เดี๋ยวกันจะใส่อีกพอดี
ตำกุ้งก็มี
กระโดนเนาะ
จักกระโดด
มันถึงยามมัน
เนี่ยมัน
นี่เจียบองเจ้เจียบอง ตามก่อน
กอกอะไรเนี่ยเนาะ กุ้งบ่มีมีแต่กอก
แพ้มันหรอ ช่วยได้มันบ่หมดได้เสียดายได้ได้ทีมได้เขาบอกไว้ก่อน
ว้า ว
นี่กิน
หน่อย ตำกุ้งเนี่ยแหละ
มักอันเต้นโด่งๆหั่นนะ เต้นโด่งๆกินตำหุ่ง
คอยฟ้าวคอยไว้ที่อามาใส่แต่ตอนเที่ยงนะสิพอได้กินอยู่เข้ามาจะเศร้านะ
อืม
อืม ปล่อยปล่อยอยู่
เมื่อนั้นในก้อยได้อยู่บ่
ได้ตะบึงกิน
บ่
แม่มือนิดเด้
ให้ผัวกินแพงผัว
อืม
เดี๋ยวจะเดี๋ยวมือมืออื่นจะเอามา
เจ้าคือได้กุ้งเฮ้ยวันไหนบุอ้วนบางทีเอาให้ป่ะ
จะเอาเมื่อไซส์สะเจ้าเลยตอนแรกจะเอามาขึ้นคอย
ที่จะเอามาเลย
อืมซักเงินบ่ได้มั้ง
ฮะ สะเจ้านะ
บ่ได้เอามา
หมายถึงเจ้าเอาจากกุ้งคอยเนี่ยไปใส่อยู่สะเจ้า
กินเลยกินเลย
อืม
ปลาบึก
เออตอนแรกจะเอามา
มือนี้คนบ่ได้มา
บ่ได้เอามา
ปลาปลาบึกนะมันมันสีส้น
แต่คืนนึง
บัดมือใดก่อน
นี่ปลาบึกใหญ่
นี่ใช้หัวอาหารเอาไว้ให้แล้วก็ไปว่างว่างไว้นะ
จะยามเอาไปบ่เห็นยาม
เออ
บ่กลุ่มงามอยู่กลุ่มกำลังงาม
อยู่ในสระมันมีสระบุเคยลงนะ
บ่เคยลงเถื่อ
เออมี
ตอนไหนทางนั้นเดินเลย
มีสารอยู่สารเอาเอาน้ำอันนั้นเอา
โตไว้ป่ะ
อืม
สารเขามัน
อ่ะ
ไม่เน็ก
อือจะได้จะได้
ไปนั่งดูซื่อ
ตัดกันวะ
อืม
เดี๋ยว
อืมจะไปทางพุ่นอีกบ่ได้ไปจับทางพุ่นอีก
อืม
เอากินไหนกินไหน
ก็เห็นบอลเล็กนะ
เรื่องของแซ่บ
มีแต่ซุ่มกินหน่อยนี่ประเภทบอก
อืม
อืม
มาดามดูมะเขือมันหน่อยดูมะเขือ
อืมแล้วใช่ไหม
มะเขือล่างจะแซ่บ
นั่นแหละ
อืม
ครับ
เชื่อได้
กำลังลกกำลังออกดอก
อืม
เดี๋ยวหน่วยหน่อยนะป้อมๆนะ
อืมอืมเขือเปาะ
อืม อาตอนนี้ว่างก็ต้องจะพากันสูบจะ
อันนี้ฮะ เอาไปเผาใช้ไฟ
อืม
ได้เหรอ
ซุป
อีก
บอก
แซ่บ
อีกสามที่มือ
ต้องบอกผมล่วงหน้าผมบอกเขาไม่เอาจะเข้านะ
อืม
มันเลยแห้งเร็วนะ
จะไร
เดี๋ยวนัดทีมงานมา
จะได้พาพาทีมงานมาฉาบน้ำนะมือฉาบเอ้า
ม่วนหลายคน
อืม
ไอ้นี่คุยน้ำมันเนี่ยมันไปซองเจ้า
หืม
เอาบ่ <laughs> เอาหยัง
ผมโทรบอกผมล่วงหน้านะคุณบอกเขามาสูบแต่เช้านะ
อืม
หืม เอาบ่กินได้บ่นี่
มันบอกกินแล้วมันกินแล้วอืม
อืม
เอาที่ที่ จักรยานหน้าที่แหละเขาสูบไม่ยาวนะไอ้สูบให้ สูบอะไรบอกเด้อเราบอก เดี๋ยวพร้อมกันสนุก
ปลาลายมันปะ
ก็พ่อกินอยู่เมื่อ
กุ้งผมได้มีกุ้ง
ปลาธรรมชาตินะ
เป็นทีมงานเป็นอย่างมากนะ
แต่นู้นแล้วเราบอก กระทานก่อนจะน้องมากว่าไป
เป็นไง
มากก็บอก
เจอแล้วบะ
ไม่ตอนวันแรกนะวันแรก
ก่อนเย็นย้าย
อืม
จะมาไหม
อืมถามค่อย
ไอ้ลูกผมพูดจักเอาเนื้อตะแพนใช้
เราจักแล้วเนาะ จะถามเรา
นะเจ้าอยู่ในในป่าเนาะ
อืมแม่
พวกนี้ก็มีไปกินลูกเลย
เราก็
เจ้าอ่ะ
เอาแค่เราใส่นี่นะ
บอกมันนี่ก็แซ่บก็บอก
ร้ายผู้บ่าวเชิญไปนะที่เขาก็ว่าอาปาก
แต่แค่เราไรเนาะ
นี่นะ
เอาให้ยังวันนี้
เขาแล้วก็เรา
เพิ่นไปเสี่ยง เพิ่น พิกดเพิ่น
ก็เป็นพระเนาะ
อืม
เป็นยาคู่เนาะ
เนี่ยคู่อาปากแห้ง
โคตรนอนนี่ โคตรมือก็มีแล้ว
ที่จะไปไหน ไปไหน
แม่แม่มันล่มเลยแม่
ไปไปไป
ยืมไปแล้วเรา
นั่นแหละบ่ซื้อปีโป้ปีดาที่มันมากินเอง
มันบ่มาค่อยจืดหรอก
บัวมากินยัง
ห้องบ่ใครดี
เนาะ
ไปแล้วได้มันกินซาเล็กเลยได้
จะเมื่อมันนี่
ไม่ได้ซื้อขนม
ไปไปรถที่ย่าไปรถไป
พูดจะกินยัง
แม่มันบ่อยู่เลยค่ะ
ไปไหน
จะเมื่อ
เมื่อเจอ
เออ แต่มันจากเมื่อเลย
ทำไม่นอนบ่
สุดใจ
แม่ไม่เอานอน
อะไรลูก
ไปเลยอยากไป
กำลังมากำลังมา ขึ้นรถตาเลย
ย่ากินข้าวก่อน
ยิ้มกันนะ
มันโชก
กำลังสนุก
มาสิไปก็ไปแล้วมึงนี่เนาะ
ไปอยู่ที่
ไปร้องเพลงก็ร้อง สิให้ก็ให้
แต่อารมณ์มันนะ
บทบาทหลายบทขนาดเลย
เฮ้ย
คืออะไร
คืออะไร
ให้เรา ได้ซื้อแล้วเป็น
พี่ฟู
แม่ก็อยากให้กินไปไหน
เรื่องคือเรื่องอื่น
ตัวเดียวก็พอ
ก็จะบอกเขาแหละ
บอกเขาบอกเขาเลย
อันมีหมดจะแพทมีเลยไง
เออบ่เห็นเว้ย มันมองอยู่ทางพุ่นอยู่
มองอยู่เนาะ
ว่าไปแบบนี้
มองอยู่เนาะ
โอ้คือหลายแถวบ้าน
น้องหลายกัน
ไม่กินหลด
บ่เห็นผัดมี
ปูตำหู
ลวกมีบ่เป็นผัก
ลวกเส้น
อยากเรากินเรื่อย
จนบ่มีเอาน้ำกินเนาะ
เพชรนายดับ
เค็ม
หาเม็ดนึง
หรือมันคอยน้
ไอ้แบงก็จ้ำจะหน้ามัน
ผมมักจำเนาะ หนามันนัว
เรื่องอะไรเงือกนะเนื้อเมื่อกี้เลยนะ
ๆเกรงใจด้วยเนี่ย
ตอนยำบ่ค่อยได้นะ
หนามันนัว
แถวเริ่มมี
เร็วเลย
คือรถทาง
โอ้แถวบ่มีเลยเอาเมียบ่ได้แล้ว
แม่มันตก
รุ่นเนี่ย
มันขึ้นได้ดีเนาะ
อืม
โอ้ตกเลย
ว่ากินครับเลย
ตกเลย
อ้าวจุดผัดแล้ว
ซื้อขนมมาดิ
เออไปแล้วไปเลยยายหาซ่อนมาไปดูนี่
นี่เลยเหรอ
เออไปกินตอนแรกละ
ที่เขาซะเมียนะ
มากินตอนแรกไม่กินกินที่หลาย
คนคนหลายกินได้บ่หลาย
อืมทุกอย่าง
นี่แหละเขาเป็นยาคู่มาก่อนนะ
เป็นไงผู้
กินหลายบ่ได้ไม่ออกแม่ปาก
แบบบริการของแขก
อืมเวลาที่ของกันได้กันเป็นคู่ใดเป็นลาได้
ก็แพงจะนอนกินแบบ
บอกว่าบอกว่าคนจริงเนาะมันแซ่บเลย
มันเทสด้วยว่ะ
ครับมันแซ่บกับมันแซ่บ มีรสชาติ
ดูว่าใส่หาหน่วย มันประเภทดอกว่ะ มันตามเร็วมันมา
กินเด็ดเนาะ
อืมลองน้อง
มาเรียก
ร้านก็ไปได้
เอาไปแก้เราแก้
รู้เลย
แก้พี่โป้
ไปซื้อให้เรายุ่งแต่ซื้อคือมันร้านเราบ่ซื้อ
ร้านนั้นน้องเกินมาเธอ
เอาหนังสีเขียวสีแดง
สีแดงกับสีแดงกับสีโลกเขากินอะไรมัน กินเขาอิ่มก่อน
โอ้แต่แพงก็เศร้าอยู่
ผมกิน กินกระจอก
กินแบบนั้นเนาะ
กินกระจอกกระแจกนั้น
อืมจะได้จำหูมันนี้คนที่กันตำน้อยชุดอะไรได้เนี่ย
ผมที่ได้มันเยอะกับโป๊กไว้หรือว่าหิว
เนาะจะไปกินด้วยแพนเดอร์ใช่ไหม
กิน หิวกินเลยนั่งเกียนน้ำมะขามหิวก็กินอีก
อืม
อ่ะมันจะจบจริงมันมีท่านเป๊ะเลย
อืมไปไรก็เลยมาเยอะละ ไปกินมะพร้าว
เนาะ
มื้อเวลา อ้อยพาบ้านให้จะเศร้า หาหาแนวเงาแนวเจียวขอลงจอลง
มะพร้าวเขียว
แล้วเจอมีหน่วยใหญ่นะข้างหลัง มันอยู่ปลายมันจะหน่วยใหญ่ ว่าจะเจ้านั่งคุยไปคุยมากกันลืมด้วยบัด
คือไปคุณมามาดามมาบ่
เพื่ออะไรมาดาม
ดาบมาเอ้ามามาได้ไหนเนาะบัดนี้เนาะ
เดี๋ยวไป
ตำกุ้งตำมาเอง
อืม อันเดียว
ไปคุณมามาดามมาดิ
เป็นปีแล้วเนาะ ได้อาเมียเลยเว้ยก็
เกือบปีบหลอกมาแล้ว เกือบบ่มีคนอยู่
ไม่ถือใส่เนาะ
ครับเขาเรือร้ายไปเลย
แม่ค้าเขาไปกินเขา
โอ้เดี๋ยวกันทุกคน โอ้ยไป
เอา ไปที่น้ำไปนะ
โจ้มันหล่นเนาะ
แค่
เทไปได้
แค่แค่สิ
แต่น้ำเนาะ
แค่แค่มันอยู่แค่
มืออื่นจะบ่ต้องซื้อด้วยน้ำแข็งนะ
ครับครับ
มันก็จะเหลือฮอดมืออื่นบ่เรื่องส่งแล้ว
เยอะอันเนาะ
นี่ได้แล้ว มันจะวุดไป
คนเดียวได้พันโวนไทยได้
ไม่ต้องโง่ไปลูกทำไมไม่ต้องว่าอะไรไปพุทธไป
เอา
ก็ว่าไป
มื่อเมื่อโบ
กินอะไรกันครับ